สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกนะครับว่าอุปกรณ์ในการทำ YouTube มีอะไรบ้างนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ สิ่งแรกที่ทุกคนต้องมีนะครับ แต่ก็มีอยู่แล้วกันเลยครับ นั่นก็คือโทรศัพท์มือถือของท่านนะครับ หรือไม่ก็กล้องนะครับ นี่ครับ ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่ากล้องเอากล้องตัวนี้มาโชว์นะครับ เพราะว่าผมถ่ายกับโทรศัพท์อยู่นะครับ จะเอาโทรศัพท์มาโชว์ได้ไงนะครับท่านผู้ชม นะครับ ไปดูอย่างที่สองเลยนะครับ อย่างที่สองนะครับไมโครโฟนนะครับ นี่ครับ คุณใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรครับ ทำไมหยิ่งจังเลยอ่ะไม่ตอบผมเลยครับ ก็ไมค์ตัวนี้ราคาก็ไม่เกิน200แล้วครับ ประมาณสัก150นะครับ สั่งได้ใน Shopee นะครับ ก็ไปดูอย่างที่3เลยนะครับ มาดูวิธีใช้เลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ มันยืดได้นะครับ เนี่ยผมถ่ายหน้าตัวเองนะครับ หล่อเท่นะครับ ก็อุปกรณ์มีเพียงแค่3อย่างนะครับ การทำ YouTube นะครับ อยากเป็นยูทูบเบอร์ก็ง่ายๆนะครับ พยายามทำคลิปนะครับ สักวันก็ต้องดังนะครับ ไม่รู้ดังด้านบวกหรือด้านลบนะครับ แต่ก็ดังนะครับ แต่ผมไม่ดังหรอกนะครับ คนอื่นดังนะครับ ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามช่อง Anyting I Do ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ